อันนี้ตำรวจ ไอ้หน้าเครื่องแบบหรือเปล่าครับ
นอกเครื่องแบบเพื่อ จะทำมาเพื่ออะไรเนี่ยตำรวจนอกเครื่องแบบ
อ๋อ
เอาดีๆ จะทำเพื่ออะไรเนี่ยมา1,000เร็ว
ค่าอะไรครับ
ๆนอกเครื่องแบบไง
ผมจะโดนคดีอะไรอ่ะ
ใส่แฟชั่นเกิน ปกปิดใบหน้า
ผมยังไม่ปกปิดใบหน้าเลยลุง
แล้วแกใส่ชุดอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ อะไรนะ
จับ
ปลอมแปลงนะครับเนี่ย
ก็ไม่ใช่ผมรอเทคสองอยู่ครับคุณ
ปลอมแปลง
อ้าวลุงตำรวจปลอมเหรอเนี่ย
ตำรวจ คุณตำรวจ
ตำรวจห้ามใส่ผ้าอ้อมด้วยครับ
ไม่ผมรอเทคสองอยู่
หัว
ปลอมแปลงหรือเปล่า
ก็ปลอมแปลงไงแต่ว่าผมยืนรอเทคสองอยู
อ้าว ยอมรับ่เฉย
อ๋ออ๋อยอมรับ
อ๋อโอเค
ยอมรับยอมรับ
ไอ้ตีมึงดูดิ
มาพูดทำไมลุงโดนรวบแล้วล่ะ
โดนเทคสองอยู
เอ้ยมันโดนเทคส่องดิ
ก็บอกอยู่
ที่สองอะไรอ่ะ
อ๋
เนี่ย
มีคนไล่อยู่เหรอ
อ
อ๋อมีคนไล่อยู่เหรอ
ใช่มีคนไล่อยู่ครับ
รถล้อแดงเราหลุดพี่เซนแล้วแกมาเก็บ
ใช่
อ๋อ
รถพี่
รถหลุด
ก็ไม่บอกก็ถูก
อะถูก
ปุยยงนะปุยยงปุยยง
เสื้อขาดซะด้วยรีบเหลือเกิน
อันนี้คือรีบใส่จนเสื้อขาดเลยเหรอ
ปุยยงโมยจงบงตงชิงตงโชหลังตังชี
ใช่ เอารถไปเลย
มันเกี่ยวกับว่าแฟนเสื้อมาหรอหรือว่าไง
รอพี่ฟังน้ำโขก่อนอะพี่ฟังป่วยไม่เข้ามาเลยอ่ะ
เอาผมขอถามก่อนที่จะเริ่มเทคสองครับการปลอมแปลงตำรวจโดนปรับเท่าไหร่ครับ
20,000ครับ
โอเคครับ
ชิว ลุงมีอยู่30,000
ติดคุก30 วันนะ
ว่า
โอเค
อะไรนะ
ไอตีแทงบอลยัง มีคนแทงเยอะยัง ไอตีชุดกูเหมือนตำรวจปลอมปะ
ผมว่า ไม่เหมือนครับลุง มีแต่หมาตอนนี้มองลุงเป็นตำรวจปลอมอ่ะผมบอกให้แต่งอย่างนี้เต็มยศขนาดนี้นี่นะใส่แขนสั้นยศยังถึงนี่ถ้าใส่แขนยาวแล้วก็ลามมานี่ ข้อมือนี่ ยกมาเป็นแหวนรุ่น10 ล้อขับรถมา หูตาแตกหมด นั่นแหละ เป็นไงล่ะมาเป็นตับ
พรุ่งนี้หยุดนะบอกไว้ก่อนกูหลงวัน ได้ไหมเนี่ย
ได้ยินครับ
พรุ่งนี้หยุดนะวันนี้กูหลงวัน
ไอเธอได้เกมแล้ว
ใช่เหรอ เอาไงอะ แล้วแต่มึงได้หมด มึงได้ยินกูปะเนี่ย อาติ
ได้ยินสิ
กูถามว่าไอ้เคยได้เกมแล้วคือเกมอะไร
ยังไม่ได้ยินลือ
มึงทำอะไรเนี่ย
เกมฟรี
ว่าเราดู
เกมฟรีก็ดู search เกมไงที่เคยส่งมาให้
ไม่จะเล่นไหมจะเล่นไหมหรือยังไง
มันเป็นเกมฟรีอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
จะเล่นปะล่ะจะเล่นก็เล่นได้พักผ่อนสักวันนึงกูก็อยากเล่นเกมอื่นอยู่เหมือนกัน
ได้หมด
แล้วพวกมันแข่งซ้อมอยู่เปล่า
โอ้ยยังนะปุยยงปุยยงซ้อมเสร็จแล้วลุงแต่ลุงวันที่สองก่อน
มัน ประเดี๋ยว ไม่บอกเขาไม่ take สองละ
take ไม่ได้งั้นลุงก็โดนจับอยู่ดีลุงก็ไปติดคุกลุงก็ทำตามทุกอย่างเป็นมาตรฐาน
ไม่คือกู ก็ไม่ถ้าไม่ได้ take สองกูไม่ออกมาจากรูนั้นนะ ถ้าตามมาตรฐานอะ
ลุงก็ไปคุยกับเขาสิ
โอเค
ไปบอกเขาสิ
ตำรวจครับไม่ take สองได้แล้วไหมครับเพราะว่า
เลขอะไร
อ่า
ตอนที่ผมจะ take สองอะผมออกมาจากรูไงตำรวจก็เลยเห็น
ออกมาจากรูเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ ตอนแรกอะคือผมถามไอ้ตีว่าจะไปขอตำรวจ take สองพร้อมเหลือ2 นาทีเซิร์ฟรีไงผมก็เลยออกมาจากรูเพราะว่าผมจอดรถรอไอ้ตีที่ขึ้นรถไปเปลี่ยนเป็นชุดตำรวจต่อ อะไรประมาณเนี้ย
ถูกต้องนะ
ไม่ take สองได้ไหมครับผมจะได้ไปเลย
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
เดี๋ยวคุณตำรวจจะเอาครับ
หมายถึง
ลุงเก็บไว้ทุบเนื้อทอดเถอะครับลุง
ถ้าลุงยังไม่พอแล้วก็สงสัยต้องใช้กำลังเสริม
โอเคเลย
ถือว่าน่าจะยืนช็อกกันหมดนะ
เตือนแล้วนะ
น่าจะกลัวกันนะ
ถ้างั้นผมก็ใช้กำลังเสริมเหมือนกัน
ยังไงเนี่ยตกลงยังไงผมจะได้ไป
อันนี้เขาเรียกว่ากำลังสำรอง
โอเค
ผมจะได้ไปตกลงยังไงฮะ
เดี๋ยวรออีกคนครับรออีกคน
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
โอเค
มันมีตลอสองคนใช่ไหมตลอ
รอมันรอเริ่มพร้อมกับเคสอุ้มเลยก็ได้ครับ
อะไรก็บอกว่าไม่ take สองได้หรือเปล่า
ไม่เทคสองยังไงมันเจอแล้วนี่
ไม่คือตอนแรกอะผมออกมาจากตอนแรกผมอยู่ในรูใช่ไหม
นี่คือลุงจะให้จับเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ คือตอนแรกผมจอดรถอยู่ใต้อุโมงค์แล้วทีนี้ผมก็โทรถามไอ้ตีไอ้ตีให้ take สองเลยไหมผมก็เลยขับออกมาจะ take สองกับตำรวจแล้วขับออกมาก็เจอตำรวจเลยอะไรประมาณนี้
เขาจะเอามาแต่งเฮีย
หรือว่าต้อง take สองครับ take สองก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าผมต้องอยู่ใต้อุโมงค์เหมือนเดิมนะกับรถตำรวจ
ไปไหนวะ ฮะ อ๋อปีเตอร์เหรอ
รอแป๊บนึงพี่
อยู่ใต้วง
โอเคโอเค
กับรถตำรวจคันหนึ่ง
ใช่แต่
ไล่กันอยู่
ฮัลโหลพี่สิงห์อยู่ไหม
ไม่ได้ไล่ตำรวจไม่ได้ไล่ครับ ตำรวจไม่ได้ไล่
คือแอบอยู่
แล้วก็คือลุงก็ต้องออกมารูเดิมเพื่อเจอตำรวจ
ไม่ผมก็ไม่ออกไง
บอกต้องบอกพี่สิงห์เปิดรถก่อน
เอาเอาแล้วลุงจะรู้ได้ไงตำรวจอยู่นั้นน่ะ
ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อย
ไม่คือตอนแรกผมโทรหาไอ้ตีก็รู้ไอ้ตีผมคุยกับไอ้ตีอยู่ไอ้ตีตั้งรถกับตำรวจ
คนเราอะ แต่งตัวตามฐานะ
เพราะว่าไอ้ตีอ่ะมันคือตำรวจอ่ะมันไม่มีรถผม
ไปใส่กางเกง
โอเค
ขโมยรถมาแล้วทีเนี้ยตำรวจไปนั่งรถกับไอ้ตี
ซะหน่อยไหมตี
เข้าใจไหมเนี่ย
ตำรวจครับ
งงอะไรเนี่ย
มีใครเป็นตำรวจไหมเนี่ย
ไม่ครับตลอผมจะบอกให้
ผมงง ไอริสเอาตามมึงก็ได้
คือ คือ
อ่า
งงเหตุการณ์
ลุงอะยังไงก็ต้องโดนจับ จบ
โอเค
จับเลย
โอเค
เฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ชัดมาก
นี่แก่ขนาดถึงเอาผ้าอ้อมมาใส่แล้วเหรอเนี่ย
ทำก็ทำเองทุกอย่างปลอมตัวปลอมตัวเอง
คุณตำรวจครับมีใครว่างไหมครับ
มาโผล่ให้เขาเห็นเอง
ไม่ว่าครับรอเทคสอง
ไม่ครับไม่
ไม่ใช่ก็กูโทรหา
เลยครับ
อ๋อไม่มีใครว่างเลยใช่ไหมครับ
มึงอยู่เนี่ยมึงไม่ได้ยินกูไง
ไม่คือจะให้ทำอะไรครับติดต่อได้ โอเคไปแล้ว
จับเถอะขอร้อง
งั้นจับคู่เลยไป ขอ 10,000
โอเค
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไอ้ตีเกี่ยว เอ้า
เอ้ยไปแล้วนะ
เดี๋ยวจับกูได้ไง
โอ้ รักกันจริง
นู่นอะไปนู่นแล้วนะลุง
แล้วดูดิมันไปแล้วว่ามันไปแล้วว่า
ไปนู่นแล้วนะไปนู่นแล้วนะ
ไปแล้วนะตีไปแล้วนะ
นู่นอะเบิกรถแล้วน่ะ
ไอ้ตีไอ้สัตว์
อย่าเอาอ่ะ นี
ขึ้นมาขึ้นมา ไอ้ตีไอ้ตีไอ้ตี
่
เอาเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธด้วยเปลี่ยนอาวุธไปถีบไปถีบไปถีบตำรวจ
ไง
ใครเป็นคนอุ้ม
เรียกพระเจ้าเขาลงมา
นี่ไง นี่ไง
ฮัลโหลพี่ใครอุ้มคนที่ถือมัดแตง
โอเค โอเค โอเค
เออ
ทำนะ
ใครถีบใครถีบใครถีบใครเป็นคนถีบ
ไอ้ตี
ผมไม่ได้ถีบ
ไอ้ตีถีบ
ผมโดนสั่ง
นี่ คนนี้นี่
ผมไม่ได้ถีบผมถีบไม่โดน
ไอ้ตีถีบผมยังไม่ได้ถีบผมถีบไม่โดน
ผมไม่ได้ถีบมีคนล้มแค่คนเดียวมีคนล้มคนเดียวผมไม่ได้
ลิดอะไรลิดลิดอะไรลิด
ก็ล้มฝั่งซ้ายกูถีบฝั่งขวาไอ้
ถีบ
ไอ้
สัตว์
จับลุงนะ
โอเค
เนี่ยจังหวะนี้แหละ
พี่จะ ข้อหาน่ะ
ว่าไงครับเอเลส
อันนี้
ไป
ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ไงของลุงอ่ะของ
รู้ไหมว่าใคร
ใช่
จะได้ไม่
ผม
แล้วของ
ต้องเรียก
ว่าผมไม่ได้ถีบหลัก
อาตีล่ะ
ไอ้ตี
ฐาน
อาติก็
ทำร้ายเจ้าหน้าที่
ผมไม่ได้ถีบ
สะกิดหลังเจ้าหน้าที่ของอาติ
ไม่ได้โดนเลยไม่โดนเลยผมไม่โดนเลย อันนี้จริงๆ สาระโอ้ตังก็ไม่มีจ่ายค่าปรับโอ้โห
เหี้ยอะไร
ปกติไม่จับลุง
โอ้
อะไรไหมพี่ตาแรก
เออ ไม่ทำผิดรองเท้าเลยรองเท้า
ไอ้ตีไม่ ผมสารภาพไอ้ตีร่วม
ไม่ต้องฟังเขาไม่ต้องฟังเขาเถอะ
ขบวนการกับผม
ไม่ต้องมีอ่ะไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะไม่ไอ้นักเรียน
แค่นั้นแหละจับคู่ไปเลย
คนนี้อยู่ไอ้นักเรียนนี้ก็เห็นอยู่ข้างรถด้วยกันมันไม่มีหลักฐานอยู่แล้ว
จับคู่ไม่ก็ไม่ก็อ่ะ ไม่ก็มึงอยู่ตอนนั้นมึงโทรหากูตลอด
ไม่ก็อยู่แล้วไม่ก็ ไหนหลักฐาน ไม่มี
มีครับมี
ไม่มี โทรถามตลอดก็ได้อ่ะนักเรียน
โทรถาม
ไอริสเขาอยู่
โอโทรหาลุงปะ
คนที่นั่งอยู่ด้วยกัน
กับมึงไหมริส
อ่ะ
อาติอยู่ด้วยกันด้วยไหม
เออเขาอยู่มาตลอดเลยตลอดเนี้ย
ขึ้นรถมาด้วยกันถูกต้องไหมแล้วผมก็ลงไปขโมยรถตำรวจ
โอ้มีโทรศัพท์คุยกับใครไหม
ถูกต้องไหม ผมไปขโมย
ผม
อ่ะ
รถตำรวจ
มาอยู่กับอาตีผมมาอยู่กับอาตีผมนั่งหลังข้างหลังผมไม่เห็นอาตีฟังไม่พีมันดำอ่ะผมไม่เห็น
เออ เออ
ไม่ใช่นี่ฟังนะผมมารถ200
ไม่มีอ่ะ ถูกต้องครับ
โลใช่ไหมรถคันสีดำ
อย่าไปฟังเขาเลยแค่การแต่งตัวก็บ่งบอกแล้วว่าเขาเชื่อถือไม่ได้เขาจงใจที่จะ
แล้วผมก็ลงไปถีบรถตำรวจปุ๊บไอ้ตีมันสั่งใช่ไหม แล้วก็ขโมยรถตำรวจ แล้วจะไปปลอมตัวเป็นตำรวจ
เป็นมิจฉาชีพปลอมตัว อัวเนี่ยตังค์ยังเปลี่ยนชุดจะไม่มีเลย
จับคู่ครับผมหัวหน้าแก๊ง JK และตีเป็นลูกน้องผม
อ่ะ เอาหน้าชนกันเลยอ่ะคุยกัน
ไม่ครับ ไม่ครับลุงเขาแต่ทำความผิดเองโดยที่ไม่ขอความยินยอมจากอัว ดังนั้นอัวก็
ไอ้ตีมันคือคนแกนนำครับสั่งให้ผมทำ
ไม่จำเป็นต้องติดคุก ไม่ใช่ครับอัวไม่ใช่หัวหน้าแก๊ง JK ไม่สามารถสั่งได้
ถามพยานได้ใช่ไหมใช่ไหมไอ้ใครวะเนี่ย
ไม่มีใครอยู่เลยจะพยานอะ
ใช่เนี่ยเห็นไหมอันนี้คนในแก๊งผม
มีแค่อัวไงนักเรียนตำรวจอะมีแต่นักเรียนตำรวจอะจะพยานอะไรอะ
อันนี้คนในแก๊งผม มั่นใจครับไอ้ตีเป็นคนขบวนการแค่นั้นแหละจับคู่
ทำไมเขาต้องเอากูไปอยู่ด้วย
แล้วผมไปเคลียร์เทคสอง
อะไรพี่เอาพี่เราแรก
จับคู่ครับ
เอ้ยเจอเลยปะพี่แรก
จับคู่ครับจับคู่
ของลุงอะเจอได้เลยของลุงอะเจอได้เลย
โอเค
ไม่คู่
ขอ
โอเค
กันดิ
อนุญาตเข้าตัวนะครับ
ขอดูเจอก่อน
เจ้าที่แบ็คครับ
เจอก่อนนะฮะใช่ครับเดี๋ยวต้องรอสักครู่เพราะเขาจะว่าคดี
ไม่จับคู่ไอ้เหี้ย กูยังไม่ได้เริ่ม take สองเลยสายกูจะไปแล้วไอ้เหี้ยอันนี้รอ
มาเขาจะว่าคดีก่อน เขาจะว่าคดี
take สองนะเนี่ย
ขออนุญาตจะทดสอบนะครับ
แล้วเอาโทรศัพท์กูไปด้วยไอ้ตีสัตว์
พี่เราแรกยังไงน่ะ
ขอลดไป20,000นะครับ30 นาทีไม่มีการลดเวลานะครับต่อ้ไปเจ้าหน้าที่
โอ ย
เร็วๆจะ take สองแล้วเนี่ยเร็ว
พี่แท้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คือยังไม่ได้ take สองเลยกูตำรวจ ไอ้เหี้ยแล้วกูมีความผิดอะไรกูมารอ
พี่เราแรกสุดยังไง
take สองแล้วตำรวจมาจับกูแล้วใส่เงินกูด้วยไอ้ตี มึงดูดิไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมไปอยู่เทคสองก่อนนะ
คือเนี่ย take สองกูยังไม่ได้เริ่มเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกบฏเชียงรายสัตว์
เป็นไรครับดูไว้ นักเรียน ดูไว้ เวรกรรมอ่ะ
ๆเนี่ย
เนี่ยดูไว้
พี่แท้ยังไงนะพี่
30 นาทีนะครับลุง
เวรกรรมของเขาอ่ะ
ไม่ถ้าจะ take มึงก็ให้เขา
ไปเลย
take ไปเลยมันจะ
รีบไปเลยไม่รีบไป
take แล้ว
มันจ่ายไปแล้วมันจ่ายเงินไปแล้วมันใส่บิล
เลย
พี่จะแดกก็ใส่บินไปแล้ว
กูไปแล้ว 20,000 เนี่ยไอ้เหี้ย
ไปแล้วมันใส่บินไปแล้วไอ้เซน
เออไปเลยเขาไปสั่งเตเลยเขาไปสั่งเตเลย
ยังไงเจอเลยไหมพี่
เขาไปสั่งเตเลย
ไม่
ตอน
มึง
มึงมาช้า
อะไร
ใส่ไปขนาดนั้น
เกิน
เพราะไงเขาปลอมตัวเขาปลอมตัวแล้วว่า
แล้วอ่ะ
มึงจะคาไว้
เออ ชุดดู
ไม่แต่
อีกทำไม
ชุดดิ
กูรอ take สองอยู่ป้ายสัตว์แล้วกูจะยืนนิ่งตรงนี้ให้ตำรวจ
ขออนุญาตเจอนะครับ
ไม่ใช่ครับเขาอ้างไปแล้ว
มาจับกูเพื่อ
อันนี้มันโดนคนละคดีกันแล้ว
อันนี้คือเขาขายกันเองแล้วตอนนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
ไม่ถ้าจะจับผมยังไงก็ต้องจับไอ้ตีต้องงั้นผมจะ
เนี่ยเห็นไหม
ไม่มีครับไม่มีทางเพราะ
take สองผมจะ take สองเพราะว่า
อ่ะ
ว่านักเรียนตำรวจ
ผมยืนรอตำรวจ
ลุงทำกับใคร
อยู่กับวัดตลอดเวลา
อะไรนะ
ลุงทำกับใคร
เขาทำคนเดียว
ทำกับไอ้ตีผมมากับไอ้ตีแล้วผมก็ลงไปขโมยรถตำรวจไอ้ตีก็อยู่บนรถกับตำรวจสองคน
ไหนล่ะ อ่ะ ถ้าทำจริงอ้วนต้องขับหนีจริงไหม
จริงปะไอริส
ไม่มึงหนีไม่ได้มึงอยู่กับตำรวจไอ้โง่มึงอยู่กับตำรวจ
และอ้วนไม่รอ ไม่
ไอริสจริงปะ
อ้วนรออ้วนลงไปถามกันเลยเอ้ากูไม่เกี่ยวนะ
อะไรนะพี่
เขามา
ไม่แล้ว
อ้วนบอกเขาก่อนเลยว่าอ้วน
ด้วยกันจริงไหม
มันโทรแล้วมัน
ไม่เกี่ยว
ตอนโดนขโมย
ไม่เดี๋ยวผมไม่
อ้วนบอกกับนักเรียน
รถอ่ะ
ฟัง
กันเลย
ตอนโดนขโมยรถ
ไม่ฟังฟัง
ไม่
ไม่ฟังก่อนเดี๋ยวผมส่งรูปตอนนี้มันพิมพ์ข้อความให้ผม
ฟัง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 ไม่ฟัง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  ไม่ฟัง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 
ผมมีรูปหลักฐาน ไปเรียกตำรวจมาหน่อยครับผมมีรูปหลักฐานที่ไอ้ตีมาส่ง
นักเรียนตำรวจเอาเลยเร็วๆ
พี่เดิน
ที่มันบอก
เขาต้อง
เดินไป
ผม
เทคสองไปเลย
เดินไปหายศใหญ่พี่เดิน
มึงรีบไปเลย
คุณตำรวจผมมีหลักฐานในโทรศัพท์ครับที่มันส่งข้อความให้ผม
พี่แดก เอาพี่แดกไปต่อเลยพี่ผมจะไปต่อ take สองกับพี่เซนพี่ไปต่อเลยพี่
ไม่จริง
อะไรนะ
ไม่จริงครับ
เดี๋ยวผมส่งรูปให้
ผมจะไปต่อ take สอง
ไม่จริงครับ
ดูมันพิมพ์ข้อความมาหาผม
ไม่จริง ไม่มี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 
เดี๋ยวผมส่งรูปมาให้ดูว่ามันพิมพ์อะไรมา
ไม่ก็ถือว่าเอาแล้วไงต่อแล้วไงแล้วอันเนี้ยคือ
อ้าวก็มึงบอกว่าตำรวจอยู่กับมึงไง
ไม่อลิสเขามาด้วยกันปะ
ตลอ
มึงส่ง
ตอนแรกอะ
ตลอตลอตลอไม่
คดีมึงรู้ว่ากูมีความผิดแต่มึงไอ้นี่
ตลอฟังวะคืออันเนี้ยเขาโดนอะไรเขาขับมอไซค์แล้วเขาฉีดตำรวจ
ไม่ใช่กูโดนปลอมแปลงเป็นเจ้าหน้าที่ไอ้โง่
เนี่ยเขาโดนครับ เขาโดนเขาไม่เอา
ชุบ
take สองแล้วด้วยแล้วเขาฉีดตำรวจด้วย
ไม่
งงไปหมดละ
งั้นก็ถีบตำรวจก็คดีเดียวเด็กงั้นแล้วเกี่ยวอะไรกับปลอมแปลงเป็นเจ้าหน้าที่ล่ะ
อันนี้จริงๆแล้วก็เขาปลอมตัวเอาก็เอา
ไม่ก็กูรอเทคสองไงสัตว์
ชุดใส่อะไรชุดสไปเดอร์แมนเหรอชุดสไปเดอร์แมนเหรอนะ
มันนัวครับมันนัวต้องเข้าใจ
กูเป็นตำรวจคนเดียวเหรอวะตรงนี้เนี่ย
ไม่กูรอเทคสองไงแล้วกูยืน
มันชุดสไปเดอร์แมน
โอ้ my god
ให้ตำรวจจับทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้เหี้ย
ที่ไหนแล้วนั้นน่ะ ชุดตำรวจ แล้วไปช่วยตำรวจไง
บอกให้เจลไปแล้วเนี่ย
คุณตำรวจครับไอตีโดนไปด้วยนอกนั้นผมไม่ยอมงั้นผมไป
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับใช่ไม่ครับเอาเขาไปเลยเอาเขาไปก่อนอะไรเงี้ยเอาเขาไปก่อนแล้วเราค่อยคุย
take สองผมไป take สองผมไป take สอง งั้นผม take สอง
ผมไม่ได้ยินเสียง
กันตลอด
ผมไป take สองผมไป
อะไรใครเลยตอนนี้
มันจะคุยง่ายขึ้น
take สอง
ได้ยินจริง
เชื่อวะ
งั้นตำรวจ
เอาไงพี่แม็ก
ไป
หัว
โอเคไหมนะ
คุยกับคนนู้นนี่ไปคุยกับคนนู้นน่ะ
เขียวมากับผมหน่อยได้ไหมตำรวจหัวเขียวมากับผม
เขาแจ้งความรถ
ลุงผิดมันก็เอาลุงไปก่อนเลย
เขาโดนขโมยรถอ่ะไป คุยกับคนนู้นก่อนไป
เขาไหนอะ
อะไรนะ
นั่นน่ะที่เขาโทรศัพท์อยู่น่ะไปคุยตรงนู้นก่อน อ่ะสรุปไงนะ
คือผมมีหลักฐานที่ตีส่ง
อ่ะ
อันนี้
ข้อความ
ต้อง
คือจับ
มาผม
ให้ลุงเขาไปก่อนครับต้องให้ลุง
เรื่องอะไรเนี่ย
ไม่งั้นไปยืนไปคุยกับผมตำรวจไม่ผมรำคาญเสียงมันพูดไม่รู้เรื่อง
เขาไปก่อนปลอมแปลงหนึ่งแล้วก็ ถีบเจ้าหน้าที่แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไม่เอา
ไปมาตำรวจมานี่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 ผม
น้องเลยโดนปลอมแปลงอย่างเดียว
ใครบอกไม่เอาผมหลังแอนเนี่ย
ฟังมันไม่รู้เรื่อง ผมจะได้บอกถูกนี่ไง
คนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ
จะผมโดนถีบนะ
คนหัวแดงๆอ่ะ
มึงมากับกูก่อนได้ไหมตำรวจหัวฟ้ามานี่ก่อน
ตี
โอ้ไม่ได้ถีบ
เสียงไอ้ตีมันดังมันไม่ได้ยินมานี่เดี๋ยวจะบอก
โอ้ไม่ได้ถีบ
อาตีซ้อนอะซ้อนท้ายอะ
เออว่าแค่ตอนท้ายถูก
มานี่
ไม่เถียง
ตำรวจมานี่เดี๋ยวจะบอก
เอ้ย 48
ว่าห้ามเขาแล้วบอกลุงอย่าไปทำอย่าไปทำ
ร่วมร่วมดิเซนรถคันเดียวกันร่วมร่วมเซนรถคัน
ตำรวจ
เขาบอก
เดียวกันร่วม
หัวฟ้ามานี่ก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมจะให้คดีที่ถูกต้องมานี่เสียงไอ้ตีมันดังแล้วผมพูดไม่
ให้นั่งเขาบอกให้นั่ง เขาบอกให้นั่ง
48
ได้
เอ้ยเทคสองเควสอุ้มกูไป
ไม่ใช่หรอกอย่าเลย
มานี่
แล้ว
อย่าเหอะอย่าเหอะอย่าเหอะ
ก่อนแป๊บนึงมาเดินมาก่อนมึงก็เดินไปสินักเรียน
ไม่ต้องไปฟังหรอกรีบทำคดี
มึงก็พากูเดินไป
สองไปเลย
รีบทำคดี
ก่อนมึงก็ว่า
รีบทำคดี
เลขสอง
อย่าเดินอย่าพา
เหอะรีบทำคดี
ไปเลย
ไอ้ตีมา
เชื่อวัว
ที่เอากันที่เอาก่อน
ก็จะบอกนี่ไงจะเอา
โลกทำคดีเหอะ
ได้ถามดิ
เป้าแล้วเสียงไม่ได้ยิน
รีบทำคดี
เคสอุ้มเทคสองมันไปไหนแล้วอะ
เฮียอะไรเลย
นั่นดิ
รีบทำคดีเหอะตลอเชื่อวัวเหอะ
ถามดิ
มันมานี่เอาไอ้ตีไปไกลได้ป่ะนักเรียนตำรวจเอาไอ้ตีไปไกลก่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกคือผมมีข้อความที่ผมคุยกับไอ้ตีเดี๋ยวผมส่งรูปมาให้ดูจบเลยแค่นั้น
เพราะว่ามีเทคส่งเทคสองมาอีก รีบจับเลย แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
ส่งโอเคครับส่งมา
อติ
ขอโทรศัพท์หน่อยครับขอโทรศัพท์หน่อย98ครับ9 9 9 3 9 3โอเค แป๊บนึง
แล้วเรื่อง take สองนี่ไม่ take แล้วใช่ไหมพี่
เขาไป
ประกาศเรียก
พี่ผมให้ไปแล้วพี่
ไหนแล้วอะ
เทปสองกลับมาก่อนนะ
เซนผมให้ไปแล้วพี่
เออเรียกกลับมาก่อนให้คนอื่นมาแทนก็ได้แป๊บนึง งงปวดหัวไปหมดแล้ว
ไม่ take สอง take สอง take สอง
ต้องไปเทคสองไม่ได้ไป
406158 ครับ
ไม่ take สองลุงนะ
เทคสองก็ไม่ได้อ่าฮะ
take สองลุงอ่ะ เพราะว่าคนที่อยู่กับลิศคือผมเนี่ยคนที่อยู่กับลิศอ่ะ
กันแล้วตอนเนี้ย
งั้นก็ take กัน
คือต้องจับไปด้วยกัน
เป็นพี่
จบ
ยังไงครับสรุปยังไง
เรียก
ลุงเอาโทรศัพท์ส่งไอ้นี่ไปให้
ครับเขาไปแล้วเหรอ
แป๊บนึงเดี๋ยวส่งแป๊บนึงนะ
ตำรวจยัง
ใช่ครับใช่
แป๊บนึงนะทุกคน ได้สัตว์ เฮียกูเถียงเหนื่อยเลยเฮียตี
ตีนไม่อะ
พี่เคมานะ เนี่ยส่ง
พี่เจนเบอร์เลยนะพี่
406158
มึงต้องพูดไว้เอาง่ายๆ
ต้องปลูกมารถอะไร
ความจริงมีหนึ่งเดียว
อะไรพี่
406
อะไร เมื่อกี้ผม
เห็นรูปไหมครับ
406
ออกไม่ทัน
เห็นรูปไหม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 
ผมว้าวลงมาตรงนี้
อืมฮะ
ดู
โอ้ยเยานะปูยี่เยาปูยี่เยาปูยี่เยาวงจังลองตรง
แล้ว ผมดูด้วยได้ไหมลุง
ดูได้
ชี
อ๋อนี่ใน
579147
นี่ไง
ทวิตเนี่ย
โอลังชี
ในทวิตไง
โอ้ตังลงตรงพี
อ๋อในทวิต
โอ้อาลงตรงพี ปล่อยไม่ยง
ไปถามอะไรไปจีรอเขา
อ๋อแชท
มีอีกไหมครับมีอีกไหมมีเยอะกว่านี้ปะ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วมีแค่นั้นแหละ
มีอยู่ข้างล่างครับที่ผมเขียนว่าปลอมเป็นตำรวจ
นี่คืออะไรนะพี่
เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะแป๊บนึง
ก็แค่บอกว่าไปไม่ได้แค่นั้นเองก็ตลออยู่กับอัวยืนลงไปคุยกับตลออยู่
แป๊บนึง หลังจากนั้นลุงก็โดนดิแล้วผมก็บอกเราได้
คนไหนคนไหนที่
ก็จบ
งานแล้วเป็นตำรวจ
โดนอุ้ม
แล้วมันก็ส่งโลมาอะไรประมาณเนี้ย
นี่ครับคนที่สอง
ไหนแล้วได้งานแล้วเป็นตำรวจยังไม่เห็นเลย
เรียก
เราได้งานแล้วปลอมเป็นตำรวจไปส่งมัน เอาเขียนอย่างนี้ครับเราได้งานแล้วปลอมเป็นตำรวจไปส่งมันแล้วส่งจีมา เนี่ยอ่ะ
นั่นก็ดูในรูปเด็กก็ดูในรูปเด็ก
เขาเป็นคนพิมพ์อหมกไปหมด
ก็ดูในรูปเด็กดูในรูปดูในรูปดูในรูป
ว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
ตะโกเอาไป
ในรูป
แค่นั้นแหละ
นะตะโก
ว่าไงว่าไง
ตำรวจมานั่งอยู่กันเลยอัวเห็นไหมตำรวจมานั่งอยู่กับอัวเห็นปะ
แจ็คลงไปหน่อยแจ็คลงไปหน่อย
ฮะ
มันพิมพ์อ่ะ เห็นไหมมันก็รู้แล้ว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 ว่าผมผิด
เอาก็จริงอ่ะอัวก็บอกความจริงอ่ะอัวก็บอกความจริงอ่ะ ก็ไปไม่ได้เพราะว่าต้องอธิบายตำรวจอยู่เพราะตอนนั้นมีตำรวจอยู่คนหนึ่งเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปไหนอัวบอกว่าไปไม่ได้ก็ผิดตรงไหน
ครับในเหตุการณ์ก่อนเลยนะครับคือ
นักเรียนพูดเลย
ตรงนี้ครับรถตรงนี้ครับตรงนี้ที่แล้วลิศบอกว่าลิศโดน
ฟังนะไม่เดี๋ยวฟังนะเหตุการณ์นะที่ผมมารถกบสี่ใช่ไหมแล้วผมก็ลงรถไอตีก็นั่งอยู่บนรถแล้วผมก็ลงไปถีบซึ่งไอตีมันสั่งผม ถูกต้องไหมครับแล้วผมก็ได้รถมา
ครับ
สั่ง
และทีเนี้ยตำรวจก็ไปนั่งกับไอตี
เดี๋ยวนะครับไม่มีครับไม่มีคำว่าสั่งไม่มีครับไม่เคยมี
ก็นั่งมาด้วยกันแค่นั้นแหละแล้วแต่ตำรวจเลยครับถ้าผมโดนจับ
ตำรวจอยู่ข้างๆเขาทำเองเขาลงไปทำเอง
ถ้าผมยอมก็ต้องไปไกลตี
เพราะว่าให้นักเรียนตำรวจดูเจตนา
ถ้าตำรวจจะจับผมตอนนี้ผมขอเทคสองครับ
แค่นั้นพอตลอดนักเรียนกับหมวกดำอะเอาง่ายๆดูเจตนาอัวแล้วกันถ้าอัวทำด้วยอัวไม่อยู่ให้มานั่งรถหรอก จริงๆ แค่นั้นเองจบ
งั้นผมเอาเทคสองครับถ้าจะจับก็จับสอง
อัวไม่อยู่มานั่งอธิบายอยู่ตรงหน้ากระดาษ อัวก็โดนยิง
แล้วทำไมอติได้ไปกับตำรวจอ่ะ
ไอตีไม่ต้องจับให้ตีโดนจับ
เอ้าก็อัวบอกว่าอัวไม่มีเจตนาไงอัวบอกตำรวจเลย
ให้ตีโดนจับแค่เวลาก็ได้ครับ30 นาที
คำแรกที่อัวพูดกับนักเรียนอะคำแรกอัวพูดกับนักเรียนบอกว่า อัวไม่เกี่ยวนะ อัวบอกก่อนเพราะอยู่ดีเขาก็ทำเอง
ไม่แต่ตะกี้เนี่ยมันถีบตำรวจนะตะกี้เนี่ยมันถีบตำรวจนะมันถีบตำรวจนะ
อัวไม่เกี่ยวอัวพูดคำนี้ ไม่โดนไม่โดนแน่นอนไม่ได้ถีบเลย
โดนล้มอยู่
ไม่ถีบเลยลุงทำคนเดียว
ถีบ อาถามตำรวจเด็กคนที่โดนถีบอ่ะ
เอาง่ายๆเอางี้ให้ลุงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
แป๊บนึงนะ
ไม่ต้องไปด้วยกันคู่
เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เดี๋ยวว่าตลอมันจบนักเรียนตำรวจหัวดำก็เป็นพยาน
ลองยาว พี่กันนังโกะไง
ไปคู่ครับไปคู่เท่านั้น
เริ่มเลยเริ่มเลย
โตครับ
ไปเลยครับเริ่มเลยเริ่มเลย
ลุงไปก่อน
ได้เลย
ไปคู่ครับไปคู่ครับ
ไอ้เรื่องเนี้ยผมมาไม่ทันอ่ะแต่ว่าไอ้เรื่อง take สองอันนะผมพูดได้อยู่ว่า คือตอนแรกอ่ะเหมือนถ้าอย่างเมื่อกี้อย่างไงนะไอ้ take สองก่อนรี
ไม่ take สองตอนแรกมันเหลือ2 นาทีแล้วผมก็เลยออกมาเพราะว่าตอนแรก
ไป take สอง
ไอตีส่งโลให้ผมไม่ถ้าอยากโดนจับคู่ครับอยากโดนจับคู่ครับไม่อยาก take สอง
งั้นไม่ take แล้วนะผมไปแล้วนะไม่ take แล้วนะ
จับคู่ครับไอตีไม่โดนค่าปรับพอครับ
ไม่
โดนแค่เวลา จับคู่ครับผมจะไปใส่มันในคุกครับสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย สัตว์
แล้วก็จับคู่ไปพี่ปะ
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้กิ้งก่า
ถ้างั้นผมตามคดีเลยนะครับลุง
ครับผม
30 นาทีนะครับ
ไอ้สัตว์เลยถึงเวลาแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
ถึงเวลาแล้ว
นักรบ
ถึงเวลา
ลิสเอายังลิสพร้อมกันลิส
เขาจะตีกันตายปะเนี่ย
พร้อมกันพร้อมกัน
นัด
นัดเจลนัดเจลนัดเจล
ไม่ใครระวังกูก็ไม่รู้เหมือนกันจะให้คดีเลยว่าคนบริสุทธิ์ที่โดนเป็นแพ้อย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวพี่เซนโทรศัพท์พี่เซนโทรศัพท์
เขียนชื่อคดีแพ้รับบาป
ขอทีคดีอะไร
ร่วมไงถ้าโดนมันโดนร่วม
ไม่ ร่วมอะไรกูร่วมอะไร
ร่วมกตัญญูมั้งเนี่ยอะไรเนี่ย
กูจะร่วมได้ยังไง
ผู้ร่วมก่อเหตุ ผู้ร่วมก่อเหตุ
ไม่คือ
ผู้ร่วมชะตากรรมดีกว่าผู้ร่วมชะตากรรมในคุก
เอายังเอายังลิสเอายัง
มึงยังงงมึงแล้วมึงให้กูดูกูร่วมเนี่ยนะกูถามจริงๆเนี่ย
พี่ใส่เป็นเกียรติไม่พี่
ร่วมชะตากรรม30ไง30ไง
ไอ้เหี้ยเช็คกี้ไอ้สัส
เอายัง
ไอ้เหี้ยดิไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แท้
พี่เซนรับไปหน่อยพี่เซนรับไปหน่อย
เฮ้ยไม่ใส่ค่าปรับเลย
ยังอ่ะ
ไอตีไม่ต้องใส่ดิ
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
ไอตีไม่ต้องใส่ดิ
บินอ่ะ
ผมจะรอดในคุก
เขาบอกแล้วเขายอมจับแล้วไงเขาบอกว่าไม่ว่าโดนค่าปรับ
ของลุงพี่ใส่ไปเท่าไหร่ค่าปรับอ่ะ
20,000เนี่ยปลอมแปลง
ก็บอกอยู่ไม่ก็บอกอยู่ว่าจะโดนอะไรไว้ตัดมึงอะไอ้เหี้ยนักเรียนมึงอะอยู่ในเหตุการณ์ตลอดมึงเอาดูเห็นคำพูดไอ้เหี้ยมึงจะใส่คดีกูอีกเหรอเนี่ย มึงจะเอาเงินให้ได้จนถึงวินาทีสุดท้ายเลยเหรอไอ้ตัด
ไอ้เหี้ยบินไม่ต้องใส่ไม่ได้อันนี้
ไม่
เลย
อันนี้
มึงไม่ต้อง
ไอ้เหี้ยมึงหิวจนวินาทีสุดท้ายเลยเหรอ
กูใส่แค่เวลาไป
ทุกอย่างก็ได้
ไปพี่ไป30ไปเหมือนกันไปตีกัน
พี่เซนเตรียมรับเลยพี่
กูเองไอ้เหี้ยในคุกอ่ะ
เอายัง
แจ็คกี้มึงรอดูเลยมึงไอ้ตลอดมึงแข่งพนันกันเลยว่าใครชนะแต่มึงรอดูตู้ปลาแค่นั้นแหละ
ตีจนออกคอน1 2 3มึงส่งเลย
อ่ะ1 2 3
ไปแล้ว
ลงไปก่อน
ลุงน้ำ
เอาแล้วล้วงแล้ว
เดี๋ยวกูไปเราดูตู้ปลา
ไปใครไล่ไปแล้ววะ
อาตี
ไอ้โกกีไล่
กูตาย ลาเล่น อะไร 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 โดนชี้นะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮียชิโร่รอด ไม่ได้วะ ไม่ได้ ตาย ไม่ตาย ว่าไงครับสวัสดีครับ มีอะไรเปล่าครับ ฮัลโหล ฮัลโหลมีอะไรเปล่าครับ
ไม่มีครับลุง
โอเค
น้าชื่ออะไรครับ
ถ้ามีกูจะได้ไม่อยู่อะไรนะ
เหรอครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจอร์ดครับ จอร์ดวิสสโมกวิสครับผม
พี่น้าอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
ไม่มีแก๊งครับ